สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คนสุคนครับ เซียงใจผู้ไทยพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องผม ครับบรรยากาศนะฮะงานตรุษจีนที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ เขามีงาน ขายอาหาร จัดบูธนะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 มกรา ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องผม งานภายในงานก็จะมี งานออกบูธขายสินค้า ขายอาหารหลายหลากมากมายครับ ไปชมไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนำกันครับ พี่น้องผมจวดจัดไปครับ แนวกินหลายหลากมากมายเลยพี่น้องเอ้ย ครัวซองครัวซองครับ โอ้คนหลายขนาดพี่น้องเลย แนวอยู่แนวกินหลายขนาด ข้าวโพดฟักใหญ่ๆโตๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องเลย หมูเด้ง10 บาทอันละ10 บาท เอาอยู่บ่ ราชาหมี่เกี๊ยวหมี่ต้ม ชิ้นละ10 บาท โอ้ จะกินขนาดพี่น้องเลย ลูกค้ากระลายขนาดเลยครับ ชิ้นละ10 บาท ปูอัดก็มีนะครับ เจ้าสัว แต่เตรียมนะครับเป็น หอยจ้อครับ ทางพี่เด้อพี่น้องปูอัดไข่ปูไข่ปลาหมึกครับ โอ้คนหลายขนาดพี่น้องเลย คือคักคือคืนขนาดเลยครับ เสียงก็จะดังเลยนะครับเสียงดังก็ดึกคือคืนขนาดเลย มาจาง ประภาสีครับ ได้แต่อาหารแบบ ขึ้นซื้อทั้งหมดครับ ร้านเด่นร้านดัง ครัวป้าวิไล เป็นข้าวคลุกกะปิ ข้าวขาหมูเยอรมันครับโอ้ ขนมตุบตับครับ หลายสิ่งหลายอย่างเลย ทางพีพัด เป็นเครื่องประดับครับ จบอุปกรณ์เกี่ยวกับตรุษจีนพี่น้องเลย เสียงดังขนาดเลยครับ โอ้ขาหมูนครปฐม หมอยักษ์หมอใหญ่เลย หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับคนยังหลายเลย แนวอยู่แนวกินก็เยอะแยะมากมายเลยครับ ราชภัฏลุยสวนครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนปลาเซี่ยวมอน ร้านเพี้ยนขนมหวาน สดครับพี่น้องเลย สดแล้วครับ ซอกเชนลูกชิ้นปั้นสด ปั้นกันสดๆเลยครับ
คุณชายวะ คุณชายมิตรภาพ
ขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งรอบนะคะ โอ้โห จบกันไปแต่ที่ความสงสัย
เมี่ยงคำ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์นะคะสำหรับบรรยากาศที่งานเราในครั้งนี้ค่ะเป็นโชว์เลยคุณลองลงไปได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นแหนมพี่น้องครับ
ตัวแต่ว่าหายไปแล้ว ฉะนั้นเราก็
ลูกชิ้น
จะมีโชว์พิเศษพิเศษแบบนี้แหละค่ะในแต่ละวันสลับสับเปลี่ยนกันไปก็อยู่กันยาวๆนะคะไปจนถึงวันที่
ไม้ละ10 บาท
2 กุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะค่ะแล้วก็ลูกค้าบัตรเครดิตแบงก์ชาติและเอ็มวีซ่าในทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะมหาเฮงรับเงินรวมสูงสุดถึง
นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ
7,600บาทเมื่อช็อปสะสมตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป
จะมี
แล้วก็ช็อปภายในห้างครบ
เวทีการแสดงเพิ่งจบ
1,500 บาทขึ้นไปก็หนึ่งใบเสร็จนะคะรับฟรีทันทีค่ะเป็นเซ็ตซองอั่งเปามะเสงเฮงรับโชคมูลค่า
นะครับแสดง มายากลครับ
150 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็พิเศษสุดนะคะ เป็นสมาชิก M Card เราก็มีแอปพลิเคชัน M Card อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อาเหลียงแหนมเนืองนะครับ
ในวันที่ 29 มกราคมวันเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
เป็นร้านขายแหนมเนือง
เรามีอั่งเปาแจกนะคะ แต่ว่าเป็นการรับอั่งเปาผ่านแอปพลิเคชัน
เป็น
M Card
แคบหมูครับ
โดยการใช้ 9 M Point
ไข่เค็ม
99 M Point และ 999 M Point ค่ะ ในการแลกรับอั่งเปาสูงสุดถึง 300 บาทนะคะตั้งเวลาปลุกไว้ได้เลยนะตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเพราะว่าถ้าช้าเดี๋ยวอั่งเปาหมดนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของศูนย์การค้าของเราค่ะสมาชิก M Card ระหว่างวันที่ 13 มกราคมไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์เลยนะคะช็อปครบ 1,500 บาทขึ้นไปค่ะรับซองอั่งเปาจอยลักเนื้อมูลค่า
เป็นร้านแหนมเนืองครับ
150 บาทค่ะ และเมื่อช็อปครบ 3,000 บาทขึ้นไป
ขายทุกอย่างเมี่ยงคำก็มี
รับจอยลัคกี้แบ็คค่ะเป็นกระเป๋ามงคลรับมูลค่า
น้ำพริกนุ่มก็มี นะครับมีซั่ว
690 บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับสิทธิพิเศษค่ะผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ M Visa ค่ะช็อปในศูนย์การค้าครบ 6,000 บาทขึ้นไปรับ cash คูปองมูลค่า 1,000 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับในรอบนี้เราทำก็คงจะตั้งที่นะคะ
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ
พื้นที่ในการจัดงานร้านค้าต่างๆทุกท่านเนี่ยได้เก็บ
งาน Joy
ของที่
Luck
เลยนะคะ
Love Chinese New Year 2025 นะครับ
ในการรีวิวด้วยนะคะแล้วก็สินค้าจากในร้านของเรา
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับการขายค้าขายของนะครับ แนวอยู่แนวกินหลายลากมากมายนะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ งานเขาก็จะจัดถึงวันที่ 2นะครับ วันที่ 4 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ 2025 ครับผมก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม